จำนวนนี้มีชาวจีนเกินกว่าครึ่งหนึ่ง และในเบื้องต้นนั้นจะรับตัวชาวจีนกลับสู่ประเทศด้วยวิธีการเดิมที่เคยใช้เมื่อปีที่แล้วก็คือเอาเครื่องบินมารับที่ท่าอากาศยานแม่สอดแล้วพาเรือกลับจีนในทันที
สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็มาเว้ากัน
ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับมีรายงานว่าวันนี้ทาง
ทักทายกัน สบายๆนะครับเนาะมื้อนี้
ลงพื้นที่ไปเจอกับคุณหมอที่ตำรวจ
ลงคลิปไป
หรือลงที่เจอตัวตรงๆเจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปเก็บข้อมูลและทำอะไร
มี น้องเพิ่นทัก ว่า
คราวนี้มันคืออะไร
คลิปไอ้ทิดคือ เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดนะครับ
อย่างน้อยเนี่ย ไม่ได้ว่ากันหรือว่าอะไรนะครับ
มันจะมีอยู่สองอย่าง
ครั้งนี้ที่ผมบอกเนี่ยว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมีมาฝากเรื่องข่าวชายแดนพม่าเดี๋ยวจะมีข่าวชายแดนกัมพูชา
อ่า มันจะมีแจ้งมีมืด
ไทยวันนี้มีข่าว
อ่าแล้วก็มีเว้าค่อยเว้าดังนะครับเนาะมันเป็นนำสถานที่นะครับเป็นนำสถานที่
ใน ความมั่นคงของจีนบินกันเอง
ไอ้แจ้งกับมืดนี่มันเป็นโทรศัพท์คนละเครื่องครับ
แล้วก็ข้ามไปข้ามจีน
โทรศัพท์เครื่องที่
วันนี้
มันแจ้งดีๆนะครับ
ทุกระดับ
อ่า
ไทยท่านใดไป
แบบเราถ่ายคลิปแล้ว
มีการประสานงานมาที่ทาง
มันก็แจ้งครับมัน
ผมเอง
ภาพมันสดใสนะครับ
รวมทั้ง
อ่ามันก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งครับคือ
ทั้งต้องไป ของญี่ปุ่นเองแล้ว
มันก็แพงครับมันก็แพง
ตรงเลยอ่ะ
คุณภาพมันก็ดี แต่ว่า
ก็จะไป
อ่า
ดูการ
เครื่อง
ไปดี
เครื่องนั้น
แล้วก็
แบบช่องช่องถึกบล็อกครับบ่สามารถสิเข้าคืนได้เลยครับ
ปามาเลโกโกด้วยว่าเป็นอยู่เป็นยังไง
ก็เลย อ่า
แล้วก็ใช้
ออกเครื่องใหม่นะครับ
รวบรวมเอา
แต่ว่า
คนหนึ่งพันคน
อ่าต้นทุนนะครับมันบ่เท่าเครื่องเก่านะครับคุณภาพมันก็
ใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในเรือวัน
เลยออกมาแบบนี้นะครับ
ก่อนจับนะครับ
มันได้ลงทุนไปแล้วนะครับเนาะมันจั่งใดล่ะ
ประชุมหารือกับพนักงานสอบ
ก็เอาพอได้เว้าได้คุยกันนะครับก็ เดี๋ยวทิศก็สิสลับกันนะครับสลับกันกับเครื่องนี้ เพราะว่าคันเราอัดหลายๆครับอัดหลายๆนาทีมัน ส่งเข้าอ่า เครื่องที่ว่าเฮ็ดคลิปนี้บ่ได้ครับ มันส่งยากนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง เฮ็ดคลิปเครื่องนี้แหละครับเฮ็ดคลิปเครื่องนี้นะครับ ภาพมันบ่งามนะครับภาพบ่งาม ห่าลางเทื่อก็ถ่ายคลิปอยู่คันว่าอยู่เล้าไก่ก็ เว้าดังได้ครับแต่ว่า พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่า อ่าได้ได้ยินเสียงไก่แล้วก็ ฟังบ่รู้เรื่องฟังบ่ม่วนแหน่ฟังบ่เข้าใจจั่งซี้ครับมัน เนาะมันหลายคนหลายจิตใจครับหลายคนหลายพ่อหลายแม่นะครับ มันก็ มันก็บ่ถูกใจทุกคนหรอกครับบ่ว่าเฮ็ดหยังก็ช่างครับ ก็บ่มีอิหยังหลายครับมื้อไอ้คลิปนี้นะครับ ตั้งใจ อ่า ทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้ง อ่ พี่น้อง ชาวไทยนะครับ แล้วก็พี่น้องสปป.ลาวนะครับ แล้วทิดเพิ่งสังเกตนะครับทิดเพิ่งสังเกตว่า มีฮอดสหรัฐอเมริกาพุ่นนี่ครับมีฮอดนอกขนาดนั้นนะ นึกว่าแต่มีแต่อ่ามีแต่ลาว พี่น้องทางสปป.ลาวกับไทย ที่อ่า เข้ามาติดตามนะครับ ยังมีส่วน อ่าแต่ก็บ่หลายครับ ที่ก็สงสัยว่า เพิ่นเพิ่นก็เล่นเพิ่นก็ เพิ่นก็มีการแข่งขันอยู่บ่ครับแถว อ่า สหรัฐนะครับ พี่น้องอ่า ผู้ใดพอรู้นะครับลองคอมเมนต์บอกทิดแหน่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เป็นเสียงก็คือสิบ่ปานใดเนาะครับเนาะเสียงเพราะว่ามาเฮ็ดอยู่ห้องนะครับมาเฮ็ดอยู่ห้อง คัน อ่าช่วงนี้ครับช่วงนี้เวลานี้มัน เขาพักผ่อนนะครับเนาะ เกรงใจนะครับเกรงใจ อ่าเพื่อนบ้านนะครับเนาะ อยู่ในห้องก็เว้ามันก็ก้องนะครับมันเว้าคือบ่ดังนะครับแต่มันดังครับมันดังก้อง อ่าคลิปนี้ที่ตั้งใจสิมาเว้านะครับมันก็มีเรื่องเว้าอยู่ก็คือ มีอ่า การถามเข้ามานะครับเรื่อง สายพันธุ์ อ่า หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อที่ ทิดใช้ผลิต นักกีฬาอยู่ซุมื้อนี้ครับคือเพิ่นอยากรู้นะครับ ตอนนั้นทิดบอกว่าสายเลือดบ่ต้องห่วงเรื่องสายเลือด นะครับเพราะว่า สายเลือดนี่มันเป็นสายเลือด อ่า ชนแสนชนล้านแน่นอนนะครับ บัดทีนี้ก็ยัง อ่าบ่พอใจนะครับเนาะเพิ่นก็อยากรู้นะครับบ่เป็นหยังครับเพิ่นก็อยากรู้นะครับเพิ่นอยากรู้เหล่ากอนะครับ ว่าทิดอ่า มีสายใดแน่นะครับที่เอามาเป็นหัวเชื้อ ในการเพาะพัฒนาณปัจจุบันนะครับ หัวเชื้อที่ทิดมีนะครับที่อ่ายืนหลักเลยนะครับยืนเป็นหลักเลย คือบ่มีขาดนะครับ พอออกมาต้องมี สายนี้นะครับก็คือ อ่าสายเลือดเลเซอร์ครับ สายเลือดเจ้าเลเซอร์ เจ้าเลเซอร์เป็น อ่า เหล่ากอครับของชัยยันฟาร์มของเสี่ยโอชัยยันฟาร์มนะครับ อาจสิ อ่าบ่ค่อย ดัง นะครับ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ของชัยยันฟาร์มเขาสิฮู้ครับ บาเลเซอร์เป็นไก่ที่แข่งเลิกครับ เป็นไก่ที่แข่งเลิก แล้วก็ทิดก็มักครับ ลีลาบ่ปานใด ก็บ่เป็นหยังเรามาเติมเอาแต่ว่าสิ่งที่ ทิดต้องการเป็นหลักเลยก็คือ ยกต้องมีอาการครับตามที่ทิด ได้นำมาคัด เวลา ต้องการนะครับ ต้องการนักกีฬามาเข้าคอร์สปั้น เช็คเป็นหยังจั่งเช็คแบบนี้ นะครับ ก็คือ ทิดเห็นเบิดนะครับในสนามจริงเห็นเบิดว่า แบบใด เฮาจั่งสิเอาไปแข่งขัน ราคาแพงได้ที่เขาแข่งขัน รางวัลสูงๆมันเป็นแบบใดเนี่ยครับก็คือเห็นมาหลายนะครับเห็นมาหลาย ก็เลยยืนหลัก สายเลือดของ เลเซอร์นะครับ เป็นหลักแล้วก็ ฝ่าย ฝั่งตัวแม่นะครับเนาะฝั่งตัวแม่ ที่เอามาเติมในปีนี้นะครับ แต่ว่า กับกะเพาะไว้ตั้งแต่ปีปีปีกายนี่แหละครับ เพาะเพาะไว้แต่ปีกายแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็นสาวเต็มสาวไข่ ทิ่ม แล้วสุดหนึ่งนะครับแล้วก็กำลัง เลี้ยงลูกอยู่นี่สองเป็นสุดสองสุดสามแล้วก็มีครับนั่นก็คือสายแสนกลบิ๊กกัปนะครับ ซึ่งหมายความว่า สายเลเซอร์นะครับทายาทเลเซอร์ที่เอามาเป็นหัวเชื้อนี่ แข่งเพิ่นเลิกครับ ยกมีอาการตามที่ที่ต้องการเลยนะครับมากแฮง แต่ว่า ต้องการเติมลีลานะครับต้องการเติมลีลา ตามที่ เคยเว้าไปนะครับคลิปก่อนๆนะครับ การที่เฮาสิสู้ครับเฮาเฮาสิสู้กับอ่า พม่าเดินธรรม นะครับพม่าเดินธรรม ซึ่ง แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับในยุคปัจจุบันนี้ครับ คือพม่าเดินธรรม เบอร์แข่ง แต่ว่าเรื่องเบอร์แข่งนั่นจริงๆ การพัฒนานะครับการคัดเลือกนักโตนักกีฬามาเข้าคอร์สปั้นนะครับ จั่งใดก็ต้องมีเบอร์แข่งประมาณหนึ่งอยู่แล้วครับในเรื่องของเบอร์แข่งนะครับ แต่ก็อาจสิมีนะครับ บางคนนะครับบางคนบ่ได้มีบ่บ่ได้หมายความว่า ทั้งเบิดนะครับอาจจะมีบางคนบางท่านนะครับในการคัด โตนักกีฬานี่ก็คือมองว่า ขอให้โดนครับ มัน มันตีโดนจั่งซี้ครับมันตีโดน แม่นครับมันตีโดน ก็แนมเห็นแล้วว่ามันตีโดน แต่มันบ่อยู่ครับ มันเป็นส่วนหลายซะด้วยซ้ำครับ ไอ้พวกที่ แข้งลึกๆนะครับ ยกยกเป็นมีอาการนี่ มันหายากก็บ่ยากดอกแต่มันเป็นมีส่วนน้อยนะครับมันส่วนน้อย ทิดก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของเฮ็ดให้เป็นเอกลักษณ์ของอ่าซุ้มเจ้าของนะครับซุ้ม พยัคฆ์เมืองชลนะครับ เน้นพม่าแข้งลึกนะครับเน้นเป็นนักกีฬาแข้งลึก ให้เป็นเอกลักษณ์นะครับถ้านึกถึงแบบที่ให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องที่ติดตามทิดอยู่นี่ คันนึกถึงพม่าแข้งลึก ลีลาบ่ปานใด ต้องอยากให้นึกถึงนะครับให้เพิ่นนึกถึงทิดอ่องนะครับ นึกถึงเพิ่นเลยจั่งซี้ครับคืออยากให้มันเป็นเอกลักษณ์ครับ ถามว่ามักขนาดใดนะครับ มักอ่าสายเลเซอร์นี่ครับ มักขนาดใด มักจน อ่า บ่ทันอยากเปลี่ยน บ่ทันอยากเปลี่ยน พ่อพันธุ์พู้นล่ะครับ เพราะว่า พอออกมาก็ใช้ได้ ทุกชุดนะครับแต่ก็บ่ทุกตัวเดะ ซึ่งในความเป็นจริง ในการอ่าเพาะ ไก่กีฬานี่ครับ ในการเพาะออกมาแต่ละคอกนี่ในความเป็นจริงมันก็ มันใช้บ่ได้ซุโตอยู่แล้วครับ มันบ่มีดอกใช้ได้เบิดซุโต หรือว่าของผู้ใดมีก็ ก็อาจสิมีก็ก็อาจสิเป็นคือเพิ่นว่า แต่ของทิดบ่มีครับเพาะออกมาแล้วใช้ได้เบิดซุโต คอกหนึ่งเพาะออกมานี่ใช้ได้ สองโตสามโตนี่โอ้ยทิดดีใจแรงครับ ดีใจหลาย คันได้คอกหนึ่งนี่ ได้โตเก่งโตที่เจ้าของถูกใจนี่ มาแบบนี้ล่ะมัก ถูกใจจั่งซี้ได้จักสองโตนี่สองโตนี่ก็ ดีใจแรงแล้วครับ คันว่าสิ เฮ็ดคือเพิ่นบ่เฮ็ดคือแบบ บ่ต้องเฮ็ดคือเพิ่นดอกคันอยากให้ทิดเฮ็ดแบบ ลูกพ่อนี้ลูกแม่นี้บักอันนี้ลูกอันนี้นะครับ โอ้ ไปหม้องใดก็ได้ครับบ่ต้องมาหาทิดก็ได้ครับ บ่ต้องมา อ่าอยากได้ นักกีฬาในซุ้มทิดดอกครับไปหม้องใดก็มีคันจั่งซั้นน่ะ เยอะแยะครับ ซึ่งมันมันหลายด้วยซ้ำไปครับ ซุมื้อนี้มันก็จั่งใดบุครับ เห็นอิหยังหลายหลายอย่างนะครับ สารพัดเป็นตาเหลือตน อ่าซุมอ่าพ่อแม่พี่น้องเรานะครับที่เพิ่นบ่รู้นะครับ ไป อ่าเสีย เงินเสียทองให้กับอ่ามิจฉาชีพจั่งซี้ เว้าถึงมิจฉาชีพนะครับมันก็มันก็นี่แหละครับ ซุ่มไก่เขาเพาะกันนะครับทั่วประเทศ แต่เป็นหยัง หลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ อ่า อยากได้ นักกีฬาเก่งๆ เก่งหรือบ่เก่งก็บ่รู้บางเทื่อก็เสียเงินไปซื่อๆนะครับเขาบ่ส่งให้จั่งซี้ มันมันมันหลายนะครับในการในในเฟซขี้โกงทั้งหลายครับมิจฉาชีพมันหลาย ก็ให้เลือกอ่า พิจารณาเอาครับหลายอีหลีครับซุมื้อนี้ ซึ่งในความเป็นจริง นักกีฬาซุมื้อนี้ เก่งๆนะครับซุมใดเพิ่นก็มีมีคือกันเบิดนั่นนะครับ แต่ว่าให้เราเลือกติดตามเลือกอ่า พิจารณาเบิ่งว่า แท้หรือบ่แท้แค่นั้นนะครับ ห่าลางเทื่อก็บ่ตรงปกจั่งซี้ครับ ส่งไอ้ ไก่นวมมาให้ก็มีครับสารพัดครับ จริงๆมื้อนี้ทิดว่าสิเว้าเรื่องไอ้เฟซมิจฉาชีพนำเดะแต่มันยาวเอาไว้คลิปหลัง เอาไว้คลิปหลังเดี๋ยวทิดสิมาเว้า ให้มีข้อสังเกตครับ สิได้บ่ต้อง ถูกเพิ่นตั๋ว หลายแรง ไอ้พวก โจรผมเขียวน่ะหลายแรง เฮ็ดเฟซมานั่นมาหาหลอกเอาค่าส่งนะครับให้เราโอนค่าส่งไปให้ ก็ได้แล้วครับ ห้าร้อย ค่าส่งห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่เขาสิเอาเราก็โอนไปให้เขา เขาก็ได้แล้วครับส่ำนั้นเขาบ่ได้คิดว่าสิส่งไก่ให้เราครับเขาไปหา ดูดคลิปดูด อ่า ของผู้อื่นนะครับเอามาลงเอามาสร้างช่องปลอมนะครับเพื่อที่สิ หลอกลวงเอาทรัพย์สินของพี่น้องที่ รู้เท่าบ่ถึงการนะครับถามว่า มีบ่มี แล้วก็น่าใจหายมันมีหลายครับ มีหลาย สองสามมื้อครับ มาแอดเป็นหมู่จั่งซี้ครับ มาแอดเป็นหมู่ทิดนี่แหละครับ ห่าลางเทื่อทิดว่างเนาะมีเวลาเล่นกับมันทิดก็ ไล่ๆๆเก็บไว้หลายๆแล้วก็ก๊อปครับ แล้วก็ประจานมัน แล้วก็บล็อกมันถิ้ม แต่ว่ามันบ่เกิดประโยชน์ถ้าเฮ็ดแบบนั้นทิดก็เลยคิดว่า อ่าสิเฮ็ด คัน มี เอฟ ซี เข้ามาติดตามได้ทิดหลายๆสิเฮ็ดสิเว้าจั่งใดก็ต้องเว้าครับเพราะว่า ช่องที่เอ่อถูกบล็อกไปนั่น ทิดเคยเว้าอยู่ครับแล้วมันก็เป็นประโยชน์ กับพี่น้อง ชาวไก่ชนเฮาหลายนำ อย่างน้อยทิดก็ได้ มีแนวทางนะครับ ทิดก็ได้ซอยบ่น้อยก็หลาย บางเทื่อ บางเทื่อกำลังสิ สิสั่งกำลังสิเสีย เงินเสียคำก็บ่ได้เสีย เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งช่องทิดก่อนแล้วก็ไปสังเกต มันเป็นคืออย่างทิดว่านะครับ มันมีข้อสังเกตหลายอย่างครับบ่ต้องห่วง มีข้อสังเกตง่ายๆเลยครับคันบอกนี่รู้เลย แต่มันคันจะเอาละเอียดนะครับ มันต้องเว้าเรื่อง อ่า เฟซมิจฉาชีพจั่งซี้ครับ เว้าแต่เรื่องของเรื่องนี้เลย ครับ คลิปนี้เอาเป็นนะครับ เรื่องหัวเชื้อนะครับก็มี หลายคนนะครับ พี่น้องเราหลายคน ทั้งส่วนมากสิเป็นอ่าที่เขามาติดตามใหม่ๆนะครับ เพิ่นอยากรู้ เพิ่นว่า ก็เคยได้ยินเว้าอยู่ว่าว่า ในการพัฒนา สายเลือด บ่น้อยหน้าผู้ใดดอก เพิ่นเคยได้ยินทิดเว้าว่าจั่งใดมันก็เป็นสายเลือด เงินแพงแน่นอนนะครับ เงินแสนเงินล้านแน่นอนนะครับ แต่ เพิ่นก็ยังข้องใจ เพิ่นอยากรู้นะครับ นี่ล่ะ บ่เป็นหยัง คนเรามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับห่าลางเทื่อผมทิดก็เป็นคือกัน เว้าบ่ขาดเว้าบ่ส่วงเว้าบ่ จะแจ้งอยากก็คือบ่บอกมาเลยว่าสายใดสายใดจั่งซี้นะครับ อืม เป็นจั่งซั้นล่ะ ก็เลย ตั้งใจมา ทักทายครับ ลงช่องลงคลิปทักทายพี่น้องแล้วก็สิเว้าเรื่องนี้แหละครับ ชี้แจงไปเลยนะครับ ให้รู้ สายพันธุ์ที่ทิดเฮ็ดอยู่นะครับ พัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับ แรกๆเลย ก่อนที่สิอ่าเอาทายาทเลเซอร์เข้ามา พัฒนา แล้วก็เอาแสนกลบิ๊กกับเข้ามาเติมนี่ แรกๆเลย ทิดเฮ็ดอ่า เลเซอร์ กับดอยสะเก็ดห้า เลเซอร์กับดอยสะเก็ดห้า บัดทีนี้ ผสมไปผสมมาจั่งใดบุ ดอยสะเก็ดห้าผัด จักเป็นทางใดครับทิดเป็นเอาเป็นว่าบ่ต้องไปเว้าดีกว่าเดี๋ยวมันสิเสียเพิ่นเนาะครับเนาะ เว้าง่ายๆก็คือ บ่เป็น บ่บ่บ่มักครับบ่บ่มัก คือบ่ต้องโทษว่าเป็นเพราะตัวผู้หรือเป็นเพราะตัวแม่ แบบบ่ต้องอันนี้ดีกว่าครับก็คือ มันแบบว่าเพาะมา เพาะมาโดนนะครับ เล็กๆบ่แม่นว่าบ่เคยได้มันก็ได้ครับมันเคยได้ บัดมาหลังๆมัน ตีนใหญ่ๆจั่งซี้ครับอุ้งตีนใหญ่ๆหัวใหญ่ๆหัวทึกๆหน้าคือบ่เป็นตาสลาดนี่นะมันเป็น นำ อ่า ฝั่งใด แต่ก็บ่เป็นหยังครับมันมันถือว่าเราได้กับเขาเติบหนึ่งอยู่ครับ เก็บเล็กผสมน้อย ก็ได้